ยำรวมมิตร สัตว์แปลก
โอเค
ๆ จานเท่าไหร่จ๊ะ
นี่ ร้านของ
อาซานสีอะไร
เฮียกวินนะคะ
สีสีสี orange
นี่ลูกค้า ส่วนร้านนี้ยังไม่เปิดร้านของเจกะทินะคะ
ใส่พริกนะ ใส่พริกก่อน
อ๋อเอาเผ็ดนิดเดียวพอไม่เผ็ดพริกเม็ดนึง
โอเค
ครับ ร้านนี้ยังไม่เปิดเหรอครับ
นี่
เอา
ร้านแม่ค้าคนงามฮะคนคนงาม TikTok
กำลังปรุงอะไรอยู่ครับ
ปรุงปรุงใส่
แล้วก็อะไรอีก
อ่า
กระต่ายต่อ
ปลาทูไหม
โอเค
ตามด้วยกระต่ายอี
โอ้โห
อุ้ยเขียนทูก่อนนะ
เรา กบ
ฮะ
อันนี้แปรรูปเลย
กบ กบใส่ไปแล้วสปังกี้
แปดรูป
ไม่ใช่สปังกี้ไม่ใช่สัตว์กระต่าย อยู่ไหนอะตัวนู้นน่ะ
โอเคโอ้โห
เอา
จะ นี่
สัตว์
จานขายไม่แพงแล้วก็ของ โอ้โห เต็มเลย
มีของเล่นด้วยนะ
มีของเล่นด้วยเหรอครับ
วัตถุดิบ
แต่ว่าไม่ได้เขียนนะพวกมันเขียน
ไม่เป็นไรครับ มัน
เป็ด
ของของ
อันนี้
นี่นี่ขายเหมือนจะปิดร้านเลยเนาะ
สินค้ามีเยอะก็เขียนได้หมด
ขาดอะไร
นี่
วัตถุดิบในการทำอาหารอุ้ยวันนี้เขามีขายของจาก Pop Mart ด้วยค่ะเพื่อน
โอเค แล้วมูมูด้วยแล้วมูมูเป็นกระต่ายใช่ไหม
ๆไหนดูเมนูหน่อยค่ะ
โอเคครับ
นี่
โอ้โห
อ่า
น่าทานมากเลย เท่าไหร่จ๊ะ
นี่ร้านของคุณกะทินะคะ
โอ้โห เต่าผัดเผ็ดเต่าพริกหวาน โอ้โห
แม่ พ่อนี่คือ
เผ็ด
เต่า
ที่สั่ง
ไหม
เต่าเหลือง เต่าเขียว
เผ็ดไหม
เผ็ดกำลังดีเลยพ่อค้า
นี่คือ
เอาน้ำลายน้ำลายมีน้ำเปล่า
อร่อยมาก เพราะ
น้ำเย็นน้ำโค้ก
เอาน้ำโคล่าครับ
เมนูของร้านกะทิเปิดแล้วค่ะ
พ่อดู
ไหนฮะ
ใส่น้ำแข็งแล้ว
แม่
โอ้โห
อะพังเลย
อืมขอโทษค่ะ
ชื่นใจ เดี๋ยวขอแวะไปร้านนี้บ้างนะ
โอเค
อันนี้ร้านนี้แม่ค้าขายอะไรบ้างคะ โอ้โห เมนูเยอะแยะเลย ร้านกะทิ ปิดแล้วฮะ
เปิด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 
เอาเปิดเลยอ๋อข้าวผัด ผัดผักหนมน้า <laughs> น้ำผลไม้ โอ้โห ไม่ราคาไม่แพงนะน้ำเปล่า น้ำโค้ก
ได้ยินว่าน้ำโคลน
โอ้โห
คน
เอาผัดผัก ผัดผักที่หนึ่งครับ
เอาผลไม้หรือผักดี
อ้าวเขาบอกว่าผัดผัก
เออ โอ้โห
เดี๋ยวจะเอาผักที่ไม่ชอบให้
อ่ะ โอเคค่ะ
เจ๊
มีอะไรบ้างคะ
กะหล่ำเดือน
กวินขอพริกหวานหน่อย
ป
โอเคกี่
เอีอ
ตลี
กี่อันอันนี้
หนึ่งพริกหวาน โอ้โหนี่มีการซื้อวัตถุเออ
มีการซื้อวัตถุดิบข้ามร้าน
อืม
ไม่เผ็ดมากนะแม่ค้า
พริกใส่เยอะๆ
นี่กลั่นแกล้งกันชัด่
ไม
ไม่มีเจตนา
ไม่มีเจตนา แต่แต่โคตรมีแต่โคตรกลั่นแกล้ง
ๆเอาใส่พริกนิดนึง
ไม่มีเจตนา
ไม่พริกหนู
เออใส่พริกก่อน
โอเคโอเค โอเค โอเคอ่ะคืนร้านเข้าไปสิ
ระเบิด
นี่เป็นที่มาของคำว่า อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
ใส่นาฬิกาปลุกไปด้วย ห้า สี่สาม
ว่า
สองหนึ่ง
ยังไม่ทันสังเกตว่าหนูมีเลน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันเป็นเลโก้
อ๋อ
มันอันนี้พริกอีกอัน แต่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวมองไม่เห็น
เดี๋ยวหาไม่เจอ โอ้โห เท่าไหร่ครับ
ว่ายังไม่
นี่
แม่ค้า
ได้กิน
ไง แม่ค้าบอกว่าคนก่อนกินด้วย
อ่าฮะ
อัน
คนก่อนกินด้วยแต่แต่เราเป็นคนจ่ายตังค์นะ
ไม่ดูสิ
โอเค เท่าไหร่ครับ
เจ๊กะทิคนก่อนกินด้วยไหมคะ
สิบบาทหรือยี่สิบเนี่ย
ใครอ่ะ
ก็คนก่อนกินด้วยไง
สิบบาทหรือยี่สิบ
สิบบาท
ไม่
ไม่
โอเค ขายเองเขียนเอง
ผัดผักผัดผัก
ยี่สิบ
เออยี่สิบอะคะ
อุ้ยนั่นแหวนหนูที่เจ๊บอกว่าแหวนหนูนะนี่
อ่ะ
อุ๊ยมีการจ่ายเงินกันจริง ๆ ด้วย
โอ้โห เผ็ดมากเลย มีน้ำขายไหมนี่
น้ำโค้กไหม
โค้กครับ
หนูว่าพ่อขามีแหวน
เอาเบียร์ เอาเบียร์มาดีกว่าเบียร์
อันนี้เบียร์
เบียร์เท่าไหร่คะ
ห้าล้าน
เออผัดผักสิบบาทยี่สิบบาท เบียร์ห้าล้าน
ไม่ใช่
หมายถึงว่ากว่าจะหาได้
เบียร์เบียร์ เบียร์หนึ่งพันล้านบาท
โอ้โห
ไม่ใช่ กว่าจะหาได้
เบียร์หนึ่งพันบาท
พ่อดื่มเบียร์ได้ไหมครับ
ร้านที่หนึ่งก็มีร้านสองก็มี
อ้าว
ก็มันหายากกับเบียร์
พ่อค้า พ่อค้าฝั่งนู้นไม่ให้ดื่มเบียร์
เอาอันนี้น้ำโค้ก
อ่า น้ำโค้กโอเค
ดื่มได้
สืบได้
น้ำโค้กสิบห้านะจ๊ะสิบห้า
อ่า
มา
ไม่แพงเลยอร่อย
พ่อคะใส่แหวนด้วยพ่อไม่เห็นเนี่ย
โอ้หล่อเลย แล้วทำไงจะได้แพนด้าครับ
ซื้อข้าวผัดใส่พริกสองขวด
ใส่พริกสองขวด
โอเค
พริกสองเม็ดสิลูก
สองเม็ดสองเม็ด
จัดมาเลยครับ อยากได้แพนด้าครับ
เอยอาจารย์สีอะไร
สีบลูครับ
โอเค
เอาเผ็ดเม็ดเอาพริกเม็ดหนึ่งด้วยนะ
โอเค ผักต้องสีเขียวใช่ไหม
ครับ ผักสีม่วงสีดำก็มีครับ
หืม สีดำ
ผักบูดนะ
ผักเน่าแล้ว มีครบสามสีเขียวเหลืองแดง
อันนี้มันไม่ใช่นะ มันเป็นสีเขียว
เฮ้ย นี่อะไรครับ
น้ำเปล่า ไม่ใช่เบียร์นะ น้ำเปล่า
นี่เบียร์นี่เอามา
มะน้ำเปล่า
พ่ออยากกินเบียร์
น้ำเปล่า
โอเค
นี่สีอะไรอ่ะ
มันเขียว
ฟ้า หรือเปล่า
เขียวอมฟ้า
เขียวเขียวฟ้า
ศูนย์
แค่เคยถ่ายไว้ ข้าวข้าวสีหนูใส่ไปแล้วพริกกับพริก
โอ้โห
นี่
เท่าไหร่ครับ
อันหนึ่งร้อย
เออร้อยโอ้โห ไม่แพง กินพริกอะไรพริกอร่อยมากเลย อันนี้อะไรเนี่ยหุยแรบบิทอร่อยอ่ะ นี่อะไรครับ
หนูอยากซื้อบ้างอะ
ทุเรียน
ทุเรียน
เดี๋ยวเราจะต้องปิดร้านก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆ
ทุเรียน อ้าว
ปล่อยให้เขาขายของไปนะคะ
อร่อยมากใช่ครับอ้าวพอ
หนูขอซื้อ
บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบาย
บายบาย บายบาย
บ๊ายบาย
แล้วจะมารีวิวกันใหม่นะครับ
หนูจะซื้อ
ซื้ออะไร.